สี่ หนทางเดียวในการจัดระเบียบให้กับตนเอง หลังจากที่ผมเริ่มจดบันทึกได้ไม่นาน ผมก็พบว่าผมเป็นคนที่จัดระเบียบตัวเองได้แย่ที่สุดในโลก ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องออกเยี่ยมลูกค้าให้ได้ สองพัน รายต่อปี หรือ สี่สิบ รายต่อสัปดาห์ แต่หลังจากเวลาผ่านไปไม่นานนัก ก็ดูเหมือนว่าผมห่างไกลเป้าหมายที่ตั้งไว้เหลือเกิน ผมรู้สึกละอายใจจนไม่อยากจะจดบันทึก ความตั้งใจของผมยังคงมีอยู่เต็มเปี่ยม แต่ผมก็มุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จตามเป้าหมาย แต่ผมกลับไม่เคยทำได้ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่วางไว้เลย อาจเป็นเพราะผมไม่ได้จัดระเบียบให้ตัวเองก็เป็นได้ ท้ายที่สุด ผมก็คิดขึ้นได้ว่าผมคงต้องแบ่งเวลาสำหรับการวางแผนให้มากขึ้น การนำบัตรรายชื่อลูกค้า สี่สิบถึงห้าสิบ รายมารวมกัน และบอกกับตัวเองว่าผมเตรียมตัวพร้อมแล้ว เป็นเรื่องง่ายมาก และไม่ต้องเสียเวลามากมายเลย แต่การกลับมานั่งดูบันทึกเพื่อศึกษาถึงลูกค้าแต่ละรายโดยละเอียด หาบทสนทนาให้เหมาะสม เตรียมข้อเสนอ เขียนจดหมาย และจัดรายการนัดหมาย ลงตารางเวลาโดยเรียงลำดับการติดต่อลูกค้าแต่ละรายในแต่ละวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ให้เหมาะกับช่วงเวลาของลูกค้าแต่ละคน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมต้องใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงในการวางแผนที่ค่อนข้างละเอียดเช่นนี้ ดังนั้นผมจึงใช้เวลาช่วงเช้าของวันเสาร์เพื่อวางแผนการทำงานตลอดทั้งสัปดาห์ ผมเรียกช่วงเวลานี้ว่า วันแห่งการจัดระเบียบ การวางแผนล่วงหน้าช่วยผมได้มากแค่ไหน ฟังนะ แทนที่ผมจะต้องฝืนตัวเองให้ติดต่อลูกค้าทุกเช้าวันจันทร์ ผมกลับเชื่อมั่นในตัวเองและกระปี้กระเป๋าอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ผมแทบจะอดใจไม่ไหวที่จะออกไปพบกับพวกเขา เพราะผมได้ศึกษาเรื่องราวของพวกเขาแล้ว และรู้สถานการณ์ในชีวิตที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่เป็นอย่างดี และผมก็มีแนวความคิดดีๆ หลายอย่างที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเขา เมื่อสิ้นสุดสัปดาห์ แทนที่ผมจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย อ่อนล้า ผมกลับรู้สึกเบิกบานใจ และตื่นเต้นกับการรอคอย ให้สัปดาห์หน้ามาถึง ผมรู้ว่าผมจะทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และผมก็รู้ตัวดีว่าในสัปดาห์หน้าผมต้องทำงานได้ดีกว่าสัปดาห์นี้แน่นอน หลังจากนั้นไม่กี่ปีผมสามารถเลื่อนวันแห่งการจัดระเบียบของผมมาเป็นเช้าวันศุกร์ และก็พักผ่อนในวันสุดสัปดาห์ได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องมัวไปคิดถึงเรื่องการทำงานเลย จนถึงเช้าวันจันทร์ สำหรับผมแล้วมันน่าประหลาดใจอยู่เหมือนกัน ที่ผมสามารถทำงานทุกอย่างได้ลุล่วง เพียงแค่ผมให้เวลาสำหรับการวางแผนอย่างเพียงพอ ถ้าผมขาดการวางแผนที่ดีแล้วแล้วก็ งานของผมคงจะคืบหน้าไปได้ไม่เท่าไหร่ น่าทึ่งไหมล่ะ ผมชอบที่จะจัดตารางเวลาการทำงานให้ตัวเองอย่างเต็มเหยียดตลอดสี่วันครึ่ง แล้วได้งานมากกว่าทำงานเต็มเวลาแต่ไม่ได้อะไรเลย เฮนรี่ แอล โดเฮอร์ตี้ นักการอุตสาหกรรมผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง กล่าวไว้ว่า ผมสามารถจ้างคนเพื่อทำงานได้ทุกอย่าง ยกเว้น คิดให้เป็นและทำงานตามลำดับความสำคัญ และแน่นอนว่านั่นก็เป็นปัญหาของผมเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผมใช้เวลาในการแก้ปัญหาในสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า ติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปี ผมก็ได้คำตอบง่ายๆคำตอบหนึ่ง คือ แบ่งเวลาเพื่อคิดและวางแผนให้มากพอ เมื่อจบบทนี้คุณจะได้เห็นตารางการทำงานประจำสัปดาห์ ผมไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่าง แต่ผมดึงจากแฟ้มการทำงานจริงๆของผม แล้วใช้เป็นตัวอย่างเพื่อให้คุณนึกภาพออก คุณจะได้เห็นตารางบันทึกการทำงานในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือน ซึ่งจะช่วยให้คุณวางแผนการทำงานได้ ผมรู้ว่าผมต้องได้ยินพวกคุณพูดว่า ตารางนั่นไม่เหมาะกับผมหรอก ผมไม่อยากตีกรอบตัวเองขนาดนั้น ชีวิตบนตารางเวลา ผมคงไม่มีความสุขแน่ๆ แต่ผมว่าผมมีข่าวดีจะบอกพวกคุณนะ พวกคุณเองต่างก็ใช้ชีวิตตามตารางเวลากันอยู่แล้ว และถ้าตารางการใช้ชีวิตของพวกคุณไม่ได้รับการวางแผนเอาไว้อย่างดีแล้วแล้วก็ แน่นอนว่ามันต้องเป็นตารางที่ยุ่งเหยิงแน่ๆ ผมจะยกตัวอย่างนะ ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง เด็กหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาขอคำแนะนำจากผม เขาเป็นนักศึกษาที่เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเก่าแก่ มีชื่อเสียงด้วยคะแนนเกียรตินิยม เขาเข้ามาสู่ธุรกิจการขายพร้อมด้วยคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับใครต่อใครมากมาย แต่หลังจากนั้นสองปี เขาก็รู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง เขาพูดกับผมว่า คุณเบเจอร์ ช่วยบอกผมตามตรงทีเถอะ ว่าคุณคิดว่าผมเกิดมาเพื่อเป็นนักขายหรือเปล่า ไม่เลยเอ็ด ผมตอบ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักขาย สีหน้าของเขายิ่งสลดลง ผมจึงพูดต่อว่า ผมไม่คิดว่าจะมีใครเกิดมาเพื่อเป็นนักขาย หรือเกิดมาเพื่อเป็นอะไรทั้งนั้น ผมเชื่อว่าเราเกิดมาเพื่อเป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการเป็น ผมไม่เข้าใจ เอ็ดกล่าว ผมทำงานยุ่งอยู่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาแม้แต่จะไปซื้อเนคไทให้ตัวเอง แต่ถ้าผมสามารถจัดระเบียบการทำงานของผมได้ ทุกอย่างก็คงไม่มีปัญหา ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าปัญหาของพ่อหนุ่มคนนี้คือ เขาเป็นคนที่เริ่มต้นทำอะไรต่อมีอะไรช้าไปนิดนึง ผมจึงบอกเขาไปว่า เอ็ด ทำไมคุณไม่ลองร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มหกโมงเช้าดูล่ะ กลุ่มหกโมงเช้าหรือ เขาย้ำ คืออะไรครับ ผมจึงอธิบายว่า หลายปีมาแล้วผมเคยอ่านหนังสือของเบนจามินแฟรงคลิน เขาพูดเอาไว้ว่า น้อยคนนักที่จะอายุยืน แต่คนที่นอนตื่นสายแล้วประสบความสำเร็จยิ่งมีน้อยกว่า ผมจึงตั้งนาฬิกาปลุกให้ปลุกก่อนเวลาปกติหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เพื่อใช้เวลาช่วงนั้นอ่านหนังสือและศึกษางาน แน่นอนว่าผมต้องเข้านอนให้เร็วกว่าปกติ แต่วิธีการนี้ก็ช่วยให้ผมก้าวหน้า วันนั้นเอ็ดตัดสินใจซื้อนาฬิกาปลุกและเข้าร่วมกลุ่มหกโมงเช้า และยังจัดให้เช้าวันเสาร์เป็นวันแห่งการจัดระเบียบอีกด้วย หลังจากนั้นไม่นานปัญหาต่างๆก็หมดไป และงานขายของเขาก็ประสบความสำเร็จด้วยดี อีกสี่ปีต่อมา เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการภาคพื้นตะวันออกของบริษัทอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ไม่นานมานี้ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้บริหารคนหนึ่งของ ไอ บี เอ็ม ซึ่งเป็นบริษัทที่มีกลยุทธ์ในการฝึกนักขายได้ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งหนึ่ง ผมถามว่าเขาให้ความสำคัญกับตารางการทำงานประจำสัปดาห์มากน้อยแค่ไหน เขาตอบว่าคุณเบเจอร์ เราเตรียมความพร้อมให้กับพนักงานขายของเราด้วยเครื่องมือการขายที่ดี ซึ่งเราคิดว่ามันมีความสำคัญต่อความสำเร็จของพวกเขา เครื่องมือชิ้นสำคัญอันดับหนึ่งของพวกเราคือตารางการทำงานประจำสัปดาห์ ที่พนักงานขายทุกคนต้องกรอกข้อมูลลงไป ซึ่งก็คือรายชื่อของบุคคลที่พวกเขาจะไปพบ นักขายทุกคนต้องจัดทำตารางการทำงานล่วงหน้า พวกเขาต้องส่งสำเนาทั้งหมดให้เราล่วงหน้าก่อนทุกสัปดาห์ ผมจึงถามเขาอีกว่า คุณใช้กฎเกณฑ์นี้กับทุกหน่วยงานของคุณที่กระจายอยู่ทั้ง เจ็ดสิบเก้า ประเทศด้วยหรือ แน่นอน เขาตอบ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพนักงานขายไม่ยอมกรอกเอกสารนี้ล่วงหน้า ผมถามต่อ ถ้าพนักงานขายคนไหนปฏิเสธที่จะใช้มัน ก็หมายความว่าเขาไม่สามารถทำงานให้เราได้อีกต่อไป นี่คือคำพูดทุกคำของผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ ไอ บี เอ็ม คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ที่ผมเคยพบ มักจะใช้เวลาของตัวเองอย่างคุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัวอย่างเช่น แลรี่ ดูลิน หนึ่งในพนักงานของบริษัท Fidelity Mutual Life Insurance ในฟิลาเดลเฟีย เขาเล่าให้ผมฟังในวันหนึ่งถึงประสบการณ์ที่เขาพบพานเมื่อไม่นานมานี้ เขาเล่าว่าเขาโทรศัพท์ไปยังเมืองอัลทูนา รัฐเพนซิลเวเนีย เพื่อคุยกับผู้จัดการริชาร์ด ดับเบิลยู แคมเบล แลรี่พูดว่า ดิก ผมกำลังจะเดินทางไปฝั่งตะวันตกสัปดาห์หน้า เพื่อตรวจเยี่ยมฝ่ายขายของเราเสียหน่อย วันจันทร์ผมจะอยู่ที่เมืองแฮร์ริสเบิร์ก ส่วนวันอังคารผมจะไปพบคุณที่อัลทูนา ดิกตอบว่า แลรี่ ผมดีใจที่จะได้พบคุณนะ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้แน่ๆ เพราะผมไม่ว่างเลยจนกว่าจะถึงบ่ายวันศุกร์ แล้วบ่ายวันศุกร์ที่ว่าก็มาถึง ชายทั้งสองคนนั่งรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน แล้วแลรี่ก็เริ่มพูดขึ้นก่อนว่า คุณออกนอกเมืองตลอดสัปดาห์เลยหรือดิก ไม่หรอก นั่นคือคำตอบ ผมก็อยู่แถวนี้แหละทั้งสัปดาห์เลย แลรี่จึงพูดขึ้นอย่างประหลาดใจว่า คุณหมายความว่าวันอังคารคุณอยู่ในเมืองหรือ ดิกตอบพร้อมกับรอยยิ้ม ใช่ แลรี่เริ่มรู้สึกขุ่นเคืองใจ เขาพูดว่า ดิก คุณรู้ไหมว่าคุณทำอะไรกับผมบ้าง คุณทำให้ผมต้องเดินทางย้อนกลับไปกลับมาจากซินซินนาติเพื่อมาพบคุณที่นี่ และคืนนี้ผมต้องกลับไปที่นั่นอีกเพื่อเดินทางต่อไปดีทรอยต์ ดิกจึงอธิบายว่า ฟังนะแลรี่ ก่อนที่คุณจะโทรหาผม ผมใช้เวลาห้าชั่วโมงเมื่อเช้าวันศุกร์ที่แล้ว เพื่อวางแผนงานตลอดทั้งสัปดาห์นี้ วันอังคารเป็นวันที่สำคัญเสียด้วยสิ เพราะผมมีนัดสัมภาษณ์ลูกค้าหลายราย ถ้าผมต้องไปพบคุณวันอังคาร มันคงทำให้ผมเสียแผนที่วางไว้ตลอดสัปดาห์แน่ๆ อย่าโกรธผมเลยนะแลรี่ เพราะแม้ว่าท่าน อี เอ โรเบิร์ต ประธานบริษัทจะมาเอง ผมก็จะทำอย่างนี้เหมือนกัน ผมประสบความสำเร็จในธุรกิจการขายทุกวันนี้ได้ เพราะผมไม่ยอมปล่อยให้อะไรหรือใครมาวุ่นวายเปลี่ยนแปลงตารางการทำงานที่ผมจัดทำไว้ล่วงหน้าแล้ว แลรี่กล่าวกับผมว่า แฟรงค์ ตอนที่ผมได้ยินดิกพูด ผมช็อกเลยนะ แต่ก็ไม่ได้โกรธอะไร เพราะผมตระหนักได้ทันทีเลยว่านั่นเป็นเคล็ดลับแห่งความสำเร็จที่แท้จริงของดิก แคมเบล แลรี่บอกผมว่าขณะที่เขานั่งรถไฟกลับไปในคืนนั้น เขาเต็มไปด้วยพลังแห่งความกระตือรือร้นที่เขาเพิ่งค้นพบครั้งใหม่ และนับแต่นั้นมาเขาจะเล่าเรื่องราวการจัดตารางเวลาของแคมเบลเป็นตัวอย่างให้นักขายทั่วประเทศได้รับฟัง ย้อนไปเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ผมใช้เวลาพักร้อนส่วนใหญ่ในอีตัน ดูแรน ใกล้กับเชิงของบิ๊กฮอร์น แถบเมืองเชอรี่แดน รัฐไวโอมิง และมีโอกาสได้พบกับแมรี่ โรเบิร์ต ไรฮาร์ต นักแต่งนวนิยายกว่า ห้าสิบ เรื่อง เธอเป็นหนึ่งในนักเขียนที่มีรายได้มากที่สุดของอเมริกา เธอใช้เวลาพักร้อนอยู่ที่นี่เช่นกัน ผมถาม มิสซิส ไรฮาร์ต ว่าเธอเริ่มต้นอาชีพนักเขียนได้อย่างไร และนี่คือเรื่องราวของเธอ ฉันมักคิดเสมอว่าฉันสามารถเรียนรู้วิธีการเขียนหนังสือได้ หากฉันมีเวลามากพอ แต่ฉันมีลูกชายเล็กๆสามคนกับสามีที่ต้องดูแล รวมทั้งแม่ของฉันที่ดูแลตัวเองไม่ได้ด้วย ช่วงเวลานั้นเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรง เราสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันแทบเป็นบ้าเพราะมีหนี้สิน ฉันจึงตัดสินใจที่จะหาเงินด้วยการเขียนหนังสือ ฉันวางแผนและจัดทำตารางเวลาการทำงานในแต่ละชั่วโมงล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์ ทั้งในช่วงเวลากลางวัน หลังเสร็จจากงานบ้าน ช่วงหัวค่ำหลังจากที่ฉันให้เด็กๆเข้านอนกันหมดแล้ว และในขณะที่คุณหมอไรฮาร์ตออกไปเยี่ยมคนไข้ ฉันถึงได้ใช้เวลาในช่วงนั้นเขียนหนังสือ ผมถามมิสซิสไรฮาร์ตว่าการจัดตารางเวลาที่แน่นเอียดอย่างนั้นจะไม่ทำให้เธอเครียดมากไปหน่อยหรือ ตรงกันข้ามเลยค่ะ เธอตอบยิ้มยิ้ม ชีวิตของฉันดีขึ้นในทุกๆด้านเลยทีเดียว แมรี่โรเบิร์ตไรฮาร์ตไม่รู้ตัวเลยว่าเธอได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผมมากเพียงใด หลังจากที่ผมกลับถึงบ้าน ผมก็จัดระเบียบให้กับตนเอง นายแฟรงค์เบเจอร์ นักขายที่ไร้ระเบียบคนนี้ ให้มีระเบียบและมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นกว่าเดิมได้หลายเท่าตัว ผมพบบทกลอนบทหนึ่งเมื่อหลายปีที่แล้ว เขียนโดยดักลาส มาล็อก ซึ่งผมตัดออกมาเก็บไว้ในสมุดบันทึกการทำงานของผม ผมอ่านกลอนนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนจำขึ้นใจ มันได้ส่งผลบางอย่างแก่ผม และผมคิดว่าบางทีมันอาจจะส่งผลบางอย่างแก่คุณบ้างก็เป็นได้ ลองอ่านดูนะครับ อาจไม่มีสิ่งใดผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นวิถีการดำรงชีวิตหรือวิธีการทำงาน แต่สิ่งที่ฉันเห็นล้วนเป็นความผิดพลาดของตัวฉัน ไม่ใช่เพราะฉันเกียจคร้าน หรือเจตนาหลบหลีกหน้าที่ ฉันเองก็ทำงานหนักเฉกเช่นเดียวกับคนอื่น แต่แปลกที่ฉันกลับได้งานเพียงน้อยนิด จากช่วงเช้าถึงเที่ยงวัน และก่อนที่ฉันจะรู้ตัว ความมืดของค่ำคืนก็คืบคลานเข้าครอบคลุมเสียแล้ว ฉันรู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถสะสางงานให้ลุล่วงได้ เพียงแค่จัดระเบียบให้กับมัน ซึ่งฉันเองก็ตระหนักดี ปัญหานี้ไม่ได้มีสาเหตุมาจากคนอื่น แต่อยู่ที่ตัวฉันเอง ควรจะมีการวางแผนงานที่ดี อาจไม่มีสิ่งใดผิดพลาด แต่นี่เป็นปัญหาที่ฉันเผชิญมาโดยตลอด ฉันทำงานได้เพียงน้อยนิด หรือทำอะไรไม่ค่อยได้เป็นชิ้นเป็นอัน ความจริงงานต่างๆเหล่านั้นต่างก็มีความสำคัญทั้งสิ้น มันจะผลักดันให้งานอื่นๆ ดำเนินต่อไปได้ เดี๋ยวจับงานนั่น เดี๋ยวจับงานนี้ แต่ไม่เคยมีงานไหนเสร็จเป็นชิ้นเป็นอัน ฉันทำงานหนักเฉกเช่นเดียวกับคนอื่น แต่ก็มีงานสำเร็จลุล่วงน้อยเต็มที ฉันคงทำงานได้มาก จนคุณเองต้องประหลาดใจ ขอเพียงฉันสามารถจัดระเบียบการทำงานให้ตนเองได้ บทสรุป ข้อควรจำ หนึ่ง บังคับตัวเองให้ทำตัวกระตือรือร้น แล้วคุณจะรู้สึกกระตือรือร้น ตั้งปณิธานอันแน่วแน่ว่าคุณจะเพิ่มความกระตือรือร้นให้แก่ตัวเอง และทำงานที่ทำเป็นสองเท่า หากคุณยึดมั่นกับปณิธานของคุณ คุณจะสามารถเพิ่มรายได้และความสุขให้กับชีวิตของคุณได้เป็นสองเท่าเช่นกัน แล้วคุณจะเริ่มต้นมันได้อย่างไร มีกฎอยู่เพียงข้อเดียวคือ ทำตัวเองให้กระตือรือร้น แล้วคุณจะรู้สึกกระตือรือร้น สอง จงจำคำพูดของวอลเตอร์เลมา ทาบอตที่พูดไว้ว่า ท่านสุภาพบุรุษทุกท่าน หัวใจสำคัญของธุรกิจการขายของที่นี่ มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นคือ การพบปะผู้คน ลองหาใครสักคนมาให้ผม ใครก็ได้ที่พร้อมจะออกไปพบปะผู้คน แล้วบอกเล่าเรื่องราวของเขาให้คนสี่ห้าคนฟังทุกวัน ผมจะยกคนคนนั้นเป็นตัวอย่างให้พวกคุณได้เห็นว่า เขาไม่มีทางไม่ประสบความสำเร็จ สาม ถ้าคุณต้องการเอาชนะความกลัว เสริมสร้างความกล้าหาญและความมั่นใจให้ตนเองอย่างรวดเร็ว จงเข้าร่วมหลักสูตรดีๆ เกี่ยวกับการพูดในที่สาธารณะ ไม่ใช่แค่ฟังการบรรยาย แต่ต้องเป็นหลักสูตรที่เปิดโอกาสให้คุณได้ฝึกพูดทุกครั้งที่มีการร่วมประชุมกัน เมื่อคุณไม่กลัวที่จะพูดต่อหน้าคนฟังหลายๆคนแล้ว คุณก็จะไม่กลัวที่จะพูดตัวต่อตัวกับใครๆ ไม่ว่าคนที่คุณพูดด้วยจะยิ่งใหญ่หรือสำคัญสักเพียงใด สี่ ความพึงพอใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิต คือการได้ทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จลุล่วง และรู้ว่าได้ทำอย่างสุดความสามารถแล้ว ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการจัดระเบียบให้ตนเอง ถ้าคุณต้องการเพิ่มขีดความสามารถทางด้านความคิด และการทำงานตามลำดับความสำคัญ มีเพียงหนทางเดียว คือให้เวลากับการจัดลำดับความสำคัญของงาน หาวันที่จะเป็นวันแห่งการจัดระเบียบ หรือหาช่วงเวลาที่แน่นอนในแต่ละสัปดาห์ เพื่อวางแผนการที่จะทำตลอดทั้งสัปดาห์ เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณไม่ต้องเป็นกังวลกับเรื่องเวลาในการทำงานที่จำกัดก็คือ ให้เวลาสำหรับการวางแผนงานอย่างเพียงพอ